สวัสดีครับ วันนี้อากาศดูครึ้มๆนะครับฝนดูเหมือนฝนจะตกครับ ผมจะพามาดูเมื่อเช้าผมขุดหลุม <laughs> นี่ครับพื้นที่ที่ผมจะปลูกผักนะครับ จะปลูกนี่ครับขุดหลุมแล้วเอาดินมันแข็งครับดินมันแข็งก็ต้องเอาดินจากข้างนอกมาใส่นะครับ นี่ครับ เพราะว่าดินนี่มันดินแข็งครับ ขุดแต่ละหลุมขึ้นมาต้องเอาดินข้างนอกมาใส่ครับ ครับ บรรยากาศมันฝนจะตกครับวันนี้ครึ้ม ก็จะปลูกนี่แหละครับ ที่ปลูก นี่ครับดินไม่เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ดินแข็งนะครับ ดินมันจะแข็งแข็งอย่างนี้ก็ต้องเอาดิน ที่มัน เป็นดินร่วนนะครับเอามา ไว้เพื่อจะปลูกนะครับ นี่ครับข้าวโพดผมลงไว้ นี่ครับ พอดินแข็งไม่ค่อยงามครับ ผมก็ดินนี้มาใส่ ขุดหลุมไว้นะครับ ขุดไว้แต่ละหลุมแล้วก็ เอาดินมาใส่เอาหญ้ามาลงวะรองก่อนนะครับ รองแล้วก็ ขุดหลุม นะครับ ก็จะ ลงอีกตอนนี้ได้อยู่ประมาณสี่ห้าหลุมครับจะลงอีกแค่ หลายหลุมนะครับผมจะขุด ทำ ผมจะปลูกข้าวโพดครับ ไม่เอ่อปลูกไม่ใช่นะครับ จะปลูกถั่วปลูกแตงครับ นะครับ ในหลุมนี้นะครับ จะปลูกแตงนี่ก็จะปลูก ถั่วนะครับ เอาดินไปแล้วก็จะเหยียบให้มันแน่นๆก่อน ครับ เหยียบให้มันแน่นๆแน่นๆแน่นๆแล้วก็จะลงนี่ฟักทองผมลงไปแล้ว นะครับ มันก็ได้แค่นี้แหละครับนะครับ นี่คือฟักทอง เราจะลงถั่วนะครับ ถั่วนะครับ ผมก็จะไปเอา เอา เอาน้ำมาลงให้หน่อยครับวันนี้ดูอากาศครึ้มๆลง บรรยากาศครึ้มครับฝนจะตกลงมั้งครับ แต่ผมต้องขุดหลุมให้ให้เสร็จนะครับ เหลือไม่กี่หลุม